เพื่อนกล้องรัดกันนะพี่น้อง <laughs> มาหอดแล้ว ไปปูเพิ่นกัดมาอุ้มเอาหลานไปพี่น้อง อืม
ขึ้นรถเดินทางแล้วค่ะ สวัสดีทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อแล้วนี่ไง แวะโลตัสเมื่อกี้นี่ก็ได้ของเล่นอีกแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยเก้าสิบเก้าบาท แม่ซื้อให้ ตลอดมานาหน่อยตลอดเลยบัดมือเลย ชื่อได้ละกา
อยู่ได้ปะ
เออสั้นกับอยู่พี่น้องอะซื้อให้ แล้วก็เมื่อไปแล้วก็เทใส่ปนกันในหลังรถนะข่อยใส่อันอันตะทุงตะข่ายไว้อยู่ ทีนี้ก็จะเดินทางไปหาปู่นะคะ หาปู่กับคุณย่า ก็ไปแวะโลตัสซื้อของใช้ให้คุณปู่กับคุณย่าเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะมากับบ่มีหยังให้เอ่ออูดไหนดูดิหมูลูกหมูกับบ่มีหยังให้
มันเอิ้นอูดมันเอิ้นอูดอูดนะ
อืม บ่มีหยังให้เพิ่นนะก็ซื้อของใช้นะแล้วก็ซื้อของอยากของกินเล็กๆน้อยๆพี่น้องเข้าไป เนาะไปแวะหาเพิ่นไหนๆก็ได้มาแล้วขึ้นฮอดปู่มันบ่ได้มีโอกาสมาบ่อยๆเนาะพี่น้องนี่ก็จริงๆแล้วถ้าแม่นเฮาเมื่อแต่เมื่อวานเฮาก็ฮอดบ้านเฮาแล้วเฮาบ่ได้เมื่อ ก็เลยอยากกันไหนๆก็บ่เพจว่าเอ้าเฮาไปหาปู่เลยม่นเออไปก็ไปขอบ่ได้ยากเด้พี่น้องเฮาหาพ่อหาแม่ถ้าว่าผัวอยากมาก็มาบ่ได้ยากเด้อข้อยบ่เคยขัด เออก็เฮาก็ซื้อเนาะอยากเนาะกินไปเฮ็ดกินเนาะนะมานาเนาะเออมานาเนาะจะได้เจอปู่แล้ว วันนี้ฝนตกปู่ก็ไม่ได้ไปทำงาน อืม
ปกติเราต้องไปเฝ้ารถแมคโครเนาะ
แม่นพุ่นพี่น้อง มาระยองก็มีหยังดอกพี่น้องต้นทุเรียน ใหญ่ไวบ่เนาะพ่อเนาะ
แม่
ตอนเขาอยู่หมอกเสียหมอกปี ปีแรกๆที่เขาปลูกอ่ะ อืม
ประมาณหกเจ็ดปีอะเข้าเดียวกับบุ้มบุ้มบุ้ม
ทางกับคูขะนะพี่น้อง อืมโทรบอกคนแล้วเมื่อตอนแรกสิเข้าไปหาแต่เมื่อคืนเนี่ยแหละไฟฟ้าดับ หมู่บ้านเพิ่นไฟฟ้าดับก็เลยบ่ไปฝนบ่ตกนํอีกเนาะพ่อเนาะ
เออ
แล้วก็บ่เป็นตาไปฝนตกแห้งอะไรได้เมื่อคืนเนี่ยอืม ไฟฟ้าพัดดับจนสี่หาทุ่มยาว่ะ ไฟจังมาก็เลยว่าโอ้เป็นหยังเราตอนเช้าหมู่ข่อยสิเข้าไป อืมอ้าวพี่น้องจะถึงปู่แล้ว มาเซอร์ไพรส์ <laughs> โทรบอกแล้วล่ะพี่น้อง เรารู้แล้ว
พี่น้องคิดว่าบรรยากาศเก่าๆเนาะ
ขึ้นฮอดนะพ่อนะ
แม่น
ซึมฮอดสมัยขี่สามล้อหาเก็บผักกูดป้าผักกูดไหม
เออขึ้นคัก
อ่า หาเก็บผักกูดนะพี่น้อง
ว่าเขาเจ้าเพิ่นบ่กินไปแถว
เก็บผักกูด เก็บผักอ่าขี้เหล็กหมักกะทินต้นนี่ก็ยังอยู่นะดกแท้ๆ
อยู่คือเก่าอยู่เหมือนเดิมคือเก่า
เออข่อยสิเก็บเอาเมื่อกินนำกันนะ
เออ
นั่นแหละพี่น้องต้นน้อยๆนั่นก็เต็มต้นป้า
เออ หญ้าช่วงนี้ก็เหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิม เท่าเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้ยขึ้นฮอดนะพี่น้องเนาะ FC ทุกคนหาสิว่าแล้วก็ต้นตำเนิดเฮาเฮ็ด YouTube
โอ้
เนี่ยแหละพี่น้อง
ตำรวจเนาะคอยไปพี่น้องเพราะว่า
หญ้า หญ้าข้างทาง
รถเก๋งเนี่ยมันสิต่ำกว่ารถกระบะได้เฮาขี่เรียนลื่นๆๆคือรถกระบะบ่ได้เลยเนาะ
แม่นมันขูด
มันโคดมันต่ำแตกหมดอะพี่น้องข้างหน้ามันน่ะ
มันต่ำ อืม คนอันเคยขี่รถกระบะอะไรงี้มันลงจากรถคือว่าสูงๆเนาะบัดลงจากรถอันนี้ไหมแวบลงเอ้าคือมาต่ำตายแล้วก็หัวละบัดนี้
แม่น เออ เออ แบบว่าเว้นสิไปขี่แบบลุยๆขึ้นรถคันนั้นบ่ได้เด้ต้องระมัดระวังเลยพี่น้อง
แม่เอาหยามาเห็ดเพียงอยู่แล้วนะ
ต่ำ เพิ่นยังไม่เฮ็ดใส่โคนทุเรียนน่ะนะ
สิปลูกทุเรียนเบิดติแถวนี้
ปลูกหมดแล้วนี่เราสิถมดินโอ้เราบ่ได้ถมเลยเราปลูกในในนี่เลยเหรอมั้ง
เออดินมันเค็มมันเอาได้เบิดละ
อืม
ทุเรียนมันหมักน้ำ
อ๋อ
อ่าพี่น้องแหมเฮือนปูเพราะน่ะเพิ่นปูสาดไว้ขาเลยแหมปูสาดไว้รอแล้วอะไรฮะบีบแต่ขนาดติ๊ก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 
เว้ย
เนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กอืมอ่าพี่น้องไปบัดนี้เออเฮือนปูอ่าเฮือนปูมาแล้ว
ไป
ปูมาแล้ว
โอ้โหคลิปกันเนอกวันนี้ น้อง <laughs> เพื่อนกล้องรัดกันนะพี่น้อง <laughs> มาหอดแล้ว ไปปูเพิ่นกัดมาอุ้มเอาหลานไปพี่น้อง
เฮ้ยใส่มันขึ้นไฟดำไฟดำหมดเต็มเลย
อืม มันได้หยังมาอั่นฝากปูกับยา
ได้ของมาฝากปู่กับย่าของใช้
อืมเอายาสวัสดีครับ
เล่นอะไร
เอาหวัดดีลูกหวัดดี
เอาไว้ดี
อ่าตัวนึกว่ารถไข่มามันเบ้อว่ะ
ยังเหมือน
เออ
ของใช้
แกยังว่าฝนตกมากมันขึ้นหมดนั่นไฟดับอ๋อ
เบิ่งเพิ่นได้หยังมาฝากยานั่น อืม
แข็งจัดแดก
ตบมือตบมือตบมือดีใจดีใจ
เอายาไปเบิ่งดูวันนี้มันได้อิหยังเพิ่นมาฝากเพิ่นน่ะพี่น้อง
ดีใจดีใจ
เอาบ้างนี่
ตบมือดีใจดีใจ
สวัสดีค่ะได้ยัง
เอื้อน
สวัสดีค่ะคุณย่าก่อน
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุจ้า
เออ
เอื้อน
หลานใครวะ
สาธุ
นั่งพ่อม่อก็คือดีเลย
อันนั้น อันนั้นผู้เพิ่นนั่นบ่มีแห้งเพิ่นไข้แล้วติยาเนี่ย
เป็นอะไรป่วย
ไข้แล้วเนาะ
โอ้
ไข้
อืม
ยไปกันนอนโรงพยาบาล
นะบ่
ไปพี่น้องไข้แล้ว
เออเราทำ
เป็นพิษ
เมื่อย
เป็นยังก็พอ
อืม
ให้ร้อยเป็นพิษเข้าห้องไอซียูอยู่สามมื้อ
เออครับเห็นในคลิปอยู่ยาไทยไป
เออ
อื
ให้ลาได้ยังให้ปู่ให้นี่
ม
ไผดู
ซื้อของใส่มาให้
ได้
ป้า
ปู่
อะไร
ลุงมัง
ติ
อันมาฝากกู
น้ำดู
นะ
กะย่าบ่เฮ้ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมาฝากเอาเอาเนี่ยมาฝาก
เอาก๋วยเตี๋ยวมาม่ามาฝาก
อืม
ดีใจเพิ่นได้ลิปสติกเดือนเนี่ย
ไปไปนอนใจเมื่อคืนนี้หืม
มันกงเสือ
อันนี้คงเสือ
ไม่รู้เตีย ไม่รู้เตีย
อืมฝนมาตกอาอามาพอ
โอ้ ย
ฝนอันนั้น
ไฟดับแล้ว
เออ
เออ
อืม
โคตรละ
เออนี่ล่ะแนวได้พี่น้องก็จักว่ามันได้ผงซักผ้าเนาะ
มันก็มองไว้ไว้ก็บ่ฝากเอามา
ไอ้แนวกินมันก็กุ้งมึกเนี่ยน่ะ
อ่าได้อย่างมาฝาก
ได้อย่างนอก
เออ
เนาะอ่าไปของเยอะแยะเลย
โอ้
ได้แชมพู
อันแชมพู
เออ
สระได้อยู่ปีหนึ่ง
นี่ซาผัวซาผัว
เป็น ยากยากรู้เลยว่า ยันแต่บไดเบ้า
เออ
เซฟูซาหัวไอ
เออ
เจ้าบัว
อันนี้มาม่า
มามา
มาม่า
ง่ายๆสิเราตัดทางเข้ามาเนี่ยเนาะ
อ่าแวะรถตัดน้อยไป
ง่ายๆเข้ามา
อันนี้ท่าน
แวะรถตัดใหญ่
ว่าจะเข้ามาแต่เมื่อคืนนี่ไฟดับพี่น้อง
ยาว่าอัน
ไฟดับก็เลยเอ้า
หลานสาวโอ้
โอ้ อัน
ไป
มาว่าสิ
นี้โอนติน
ยามมันเช้าดอก
มา
เลยค่ะตรงนี้คือของแม่ภาค
อันนั้นโอวัลติน ไว้กินยามเช้า
เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
เป็นพวกของไซของสอยเนาะ
ทำไมมันเด้อ
เออมาเล่นซื่อละพอไม่มาสิกลับแล้วก็เลยแวะหาพอ
เออมาเล่น เนี่ยมาเลยครับ
อืม
อันนี้เป็นกระแป้งแป้งนี่
ลืมซื้อแป้งเด็กพอได้แต่เอาแต่แป้งเย็น
เอ อ
เออก็ยามร้อนกับแป้งเย็นนะ
ยิบแล้วพอได้ว่าลืมว่ะเออตอนนั้นจังเอาอ่ะ
แป้งเย็นอันนี้อาบน้ำแล้วก็ใส่เนาะ
เออ ครับ
ว่าจะเอาแป้งเด็ก
ทาผัวทาถึงผัวหอมถึงเมียค่ะวะเนี่ย
แม่น
ถ้าถึงเมียหอมถึงผัว
เอา
เออได้
เอาเต็มเต็ม
เออ
ของใช้ของสอย
เต็มตัวก็
แม่น
เมื่อท่าน
โอ้โห
รู้สึกเรื่องว่าท่าน
ได้ ผงซักผ้าให้ย่า
ค่ะ
เป็นแม่โควะ
ครับ
ของใช้
แต่นั่นนี่ละได้ของใส่แล้วที่ได้แล้วนะ
เป็นแม่โค
เออครับ
ใช้ของสอย
แม่โค
เออ
มากันนะ
ฝนนี่ก็เพิ่งตกเพิ่งตกบ่ย่าหรือว่าตกมาอยู่
มา
มันบ่ฝากดอก
มัน
เพิ่ง
ทางมันนะ
ตก
มาเมื่อวานนี่แม่นบ่
มันเว้าเอง
เออตกเมื่อวานแล้วก็
พูดนะ
เอ
มื้อเช้าแล้วก็ใส่แต่เช้า
แม่โคแม่โคเออแม่โคทำงานวะ
อพี่น้อง
อ่าต้องซื้อเพียงมาหลายคนลูกเอ้ยสบู่เปียงพวก
ครับ อืม อ่าเออ สบู่โพเทค
เป็นแพ็คเลยเออนี่โปรเทค
จังบ่ได้ซื้อบ่อย
โอ้
ยาสีฟันให้
ติโค
อืม
อันนี้ก็ยาสีฟันกล้องบ้านไงเป็นคู่เลยเนาะเนาะ
อันนี้พิเศษเลยนี่เนาะ
พิเศษ
อีส่วน
แก้ว
อืม
คือ คือของนายมีพิเศษให้อีกนะ
ครับ แล้วการอันนี้เด้
มีพิเศษอืม
ของแซ่บเราเฮ็ดสู่กันกินอันนี้ยาเรา
อืม
กุ้งกับปลาหมึกเลยนะ
ปาด
โอ
ส้องกิโล
ย
อืม
อ่า
อย่างละสองโล
เออ
อันนี้เป็นไหนก็ไฟย่าง
ของแซ่บ
ไปอย่างไปอย่าง
แข็งปึก
ย่างและดังไฟ
เอาย่างเอาดังไฟเฮ็ดสู่กัน
ไม่ทานหมด
คือมีหมักพริกบะย่าง
กินน่ะ
อืม
ข่อยก็บ่ได้ไปตลาดฝนมันตก
อืม
เราใช้กับการย่าง
เออ เอาเอาย่างกินกันวันนี้เนาะพี่น้อง
ตำแจ่วบ่ย่างก็ ลวกโลดแหล้วเนาะมันยาก
เออ
เออ ดังไฟลวกโลด
อืม
เดี๋ยวข่อยเห็ดแล้วดังไฟโลดแล้วคือกับเขาว
เออให้นางมนต์เฮ็ดสู่กิน
อืมอืม
ให้ลูกไผเฮ็ดสู่กินมาได้อยู่นำปู่นี่ล่ะ
เอากอดคนนี้นะหนาวหนาวกอดคนนี้นะตัวได้มึงสวยอยู่นะจะมาคืนเลย
<laughs> มึนมึนแท้บ่เดี๋ยวนี้
เพื่อนว่าหลานจะมาได้มาคือว่าสะใภ้มา
อะไรครับ
เออ
นี่นี่อะไรนี่อะไรนี่
กินมาม่า
นี
บ่เว้าดอกถาม่มันนะ
ว่าคันเฮาสิชวนเว้ากันเนาะคันแนวอยากเว้าเว้าเองเนี่ยบ่
เกิน เว้าเอง
เออ
ก็เว้าเป็นอยู่นะก็เออ
เว้าเป็นเบิดแล้ว มันบ่อยากเว้าคนบ่มักคนถาม
นี่ หนึ่ง
หนึ่งเด้อ
หนึ่ง
ช่อง
บ่เว้าคันแนวบ่ว่าเว้าเห็นบ่
โอ้ ไป
ดีใจนะ
ดีใจเด้พี่น้องมันบ่คุงยาดอกมนต์จะเห็นบ่คุงยังมนต์ว้าติ่มต้นมงต้นทุเรียนก็ได้พี่น้องต้นทุเรียน
ยากมันบ่ค่อยนะ
อืมเพิ่น
วันที่เบิดเดือนละสี่เหรียญ
ตู เอาบักม่วงก็ยังยังอยู่เนาะบักม่วงว่าเป็นหมากหลาย
เหรียญบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้
ทางมนทางพุ่นแหมเพิ่นตัดไล่ใส่กันหมดแล้วพี่น้องเพิ่นสิปลูกทุเรียนแหมแต่กี้มันเป็นอ่า เป็นบ่อกุ้งเนาะบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสวนทุเรียนมันตัดทิ่มหมดเลยถนนที่ไป
ทำไมบ่แม่นบ่ออกบ่โท
แม่จะเห็นไปเขาเจ้าตัดทิมหมดเลยเด้ถนนบ่มีแล้วเฮ็ดเป็นบ่อันเดียวปลูกทุเรียนมาเลยคักนี่พอแล้วนี่พี่น้องแล้วปลูกพี่น้องไปเลยมาดังไฟ
กุ้งตัวมันเลอะเลยพ่อใหญ่เพชรโลละสาม
ไหน อ่าตัวเบลเลอร์เลยพี่น้องไปยังอีกอันนี่
เออ นี่
โอ้มันแท่งระวังเด้อแม่เด้อ
นี่เด่นนี่เลือดออกแล้วนี่
เลือดออกเลยพี่น้องอ่าตัวใหญ่ดิ
ตัวมันเลอะเลย โลละสามร้อยซาว
เออตัวใหญ่
สองกิโลนะสี่สองโล
ตัวใหญ่แล้วปลาหมึกเด้อพี่น้องว่าเลย
ปลาหมึกโลครึ่ง
อืม
กุ้งสองโล
มาพี่น้องไฟห่อนใจไว้ทำการล้างก่อนพี่น้อง ต้องแช่น้ำก่อนกว่าจะได้เฮ็ดกินเนาะ
แข็ง
สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปกินแล้วคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ยาจะไปร้านค้าเนาะยาเนาะเอาไล่คลิปไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไปพอกันในคลิปกินเนาะยาเนาะครับพี่น้องเฮ้ยอยู่กับปูงดูพี่น้อง เอาเอาเอา
ปิดปิด.